ไปกันที่ระยองกันหน่อยคุณผู้ชมคะนี่เขาบอกว่าคนเราพอเลิกรักกันแล้ว ในเมื่อต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีผู้คนใหม่แล้วเนาะ
ครับ อ่า
แต่ว่ามันก็ต้องมีการหย่าร้างให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าตอนที่ไปหย่านี่แหละค่ะ
ครับ
ต่างคนก็มีคนใหม่ไปด้วย
อ้าว
ของมันจี๊ดอะคุณ มันรับไม่ได้ทำไมเธอต้องเอาคนใหม่มาด้วยล่ะ
ครับ เออ
ถึงขั้นโต้เถียงกันแต่ว่างานนี้มีกรรมการคุณผู้ชมคะเอาไปดูคลิปก่อนค่ะ
พี่ทำอะไรกันนะพี่ใจเย็น พี่ช่วยผมด้วย
พี่เขาเอา เยาะเย้ยหน้าหนูอะ
ไม่ใช่พี่
เนี่ยทะเบียนสมรสพี่
ไม่ใช่ เนี่ยเขาจะไปทำร้ายอยู่เนี่ย ทำร้ายใครที่ไหน เขามีก่อน นี่ผมจะมาหย่า
กรรมการที่ว่า
ครับ
ก็คือนักข่าวของเรานี่เองค่ะ
ครับ
จังหวะนั้นกำลังขับรถไปจะทำธุระใช่ไหมไปเห็นชายหญิงคู่นี้ยืนยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ก็เลยเข้าไปช่วยสงบศึกก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดระยองค่ะผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขาเคยเป็นคนรักกันวันนี้นัดกันมาหย่าก็คือว่าไหนๆก็ไปกันไม่ได้แล้วก็นัดมาหย่านะเหมือนจะจบลงได้ดีใช่ไหมแต่ว่ามันไม่จบตรงที่ว่าฝ่ายชายดันพาคนรักคนใหม่มาด้วยศักดิ์ศรีมันค้ำคอคุณ
ครับ อืม
แบบนี้มันเหมือนเย้ยกันเลยอ่ะ
เออ
ทีนี้นักข่าวของเราบอกโอ้โหไม่เป็นไรผมช่วยเคลียร์ได้สักพักหนึ่งเหมือนจะเดินเข้าไปเซ็นใบหย่ากันแล้วนะแต่ปรากฏว่าเอ้า
ครับ
ก็ยังมีการแบบว่าดื้อดึงกันอีกทะเลาะกันต่อ
ครับ อ้าวไปดูคลิปกันฮะ
ไอ้นี่นะเขากลัวเห็นไหม
อย่างนี้ผมก็เสียเปรียบ
อย่างนี้เขากลัวไง
แล้วที่เขาเปิดตัว
โอ้
โอ้โหนี่เป็นจังหวะนี้แหละครับ
ค่ะนักข่าวของเราก็ใส่ใจชาวบ้านเขาดีเนาะ
คุณสจีนี่ inner มาเต็มเลยข่าวเนี้ยหลังจากนั้นครับนักข่าวของเราก็ชวนคุยสอบถามฝ่ายชายบอกว่า ชนวนเหตุเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่ฝ่ายชายเขาพูดแบบนี้นะฝ่ายชายเนี่ยไปทำงานที่กรุงเทพ
ค่ะ
แต่ภรรยาเนี่ยแอบนอกใจทิ้งลูกไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นฝ่ายชายพูดแบบนี้นะแถมยังบล็อกช่องทางในการติดต่อตัดพ้อผมมันโง่จากนั้นก็มีการทะเลาะกันตลอดเวลาจนมาถึงวันนี้ครับนัดหย่ากันฝ่ายผู้หญิงเนี่ยขอเรียกเงินในการดูแลนะก็คือเรียกเงินไป 20,000 บาทเป็นค่าเลี้ยงดูลูกซึ่งฝ่ายชายเนี่ยขอผ่อนผันแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมพานจะไปทำร้ายผู้หญิงคนใหม่ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วยอันเนี้ยในมุมของฝ่ายชายนะส่วนฝ่ายหญิงก็บอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับฝ่ายชายมานานเกือบ10 ปีมีลูกด้วยกัน1คนฝ่ายชายเนี่ยมาขอบอกว่าขอเอาเมียใหม่มาอยู่บ้านด้วยกันได้ไหม
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่เขาไม่ยอมอยู่แล้วคุณผู้ชมคะผู้ชายเนี่ยจะเอาผู้หญิงคนใหม่เนี่ยมาอยู่ในบ้าน
ครับ
นี่มันหยามศักดิ์ศรีกันนะ
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าแบบนี้มันรับไม่ได้จริงๆอุตส่าห์ยอมหย่าดีๆแล้วแต่มันเจ็บใจตรงที่พาคนใหม่มาเย้ยมันก็เดือดสิฟังเพิ่มเติมฮะ
เขามาขอให้หนูกับ
เออ
แฟนไอ้ผู้หญิงมาอยู่กันด้วยกัน
อ๋อคือจะขอมีเมียสองคนในบ้านเดียวกันเฮ้ยถามจริง
ตอนนั้นลูกหนูยังน้อยอยู่เลย ใช่
แบบนั้นเลยเหรอ เราก็เลยรับไม่ได้
หนูก็ทนมาตลอดจนลูกหนูโต
อ๋อ
มันไม่ใช่รอบเดียวไงพี่มันหลายรอบ
หลายรอบแล้วเหรอ
มันยอมกันได้ที่ไหนล่ะ
มันยอมได้ที่ไหนล่ะมันเจ็บใจนะ
ค่ะนักข่าวของเราก็เป็นกรรมการอีกแล้วนะคะช่วยพูดช่วยคุยจนทั้งสองฝ่ายเริ่มที่จะใจเย็นลงแล้วยอมเดินเข้าไปที่ว่าการอำเภอไปเซ็นใบหย่านับว่าสิ้นสุดความรักระหว่างเราสองคน
ครับ ครับ
ผู้หญิงก็นั่งในรถค่ะ คุณผู้ชมคนที่นั่งในรถเป็นผู้หญิงคนใหม่ใช่ไหมนักข่าวเราก็ไปถามเขาบอกเขาเพิ่งจะคบหาฝ่ายชายมา2 อาทิตย์เองรู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง
ครับ
วันนี้ฝ่ายชายบอกว่าจะมาเก็บข้าวของที่บ้านระหว่างที่นั่งรถเนี่ยก็จะมาเซ็นใบหย่ากันฝ่ายหญิงคนรักเก่าก็มาด่าทอเธอตลอดทางเลยฝ่ายชายก็เลยขับรถพาหนีมายังที่สำนักงานที่ดินเธอบอกว่าแม้จะไม่ถูกทำร้ายแต่เธอเองก็กลัวมากจังหวะที่
ครับ
ภรรยาของคนรักเนี่ยมาด่าเธอเธออายด้วยนะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอดทนอีกนิดเดียวเซ็นใบหย่าแกรกเดียวก่อนค่อยพามาก็ได้ จะจบกันอยู่แล้ว
อ่ะค่อยๆคุย
<laughs> เอาขอให้ใจเย็นกันทั้งคู่นะ
ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ